อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
บันไดบ้านนะคะ
ครับ
ห้ามตรงกับประตูออกหน้าบ้านใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อจะไม่ดียังไงบ้างคะ
เวลา ในทางที่ลง
ค่ะทางลง
เวลาเราลงมา
ค่ะ
ตรงกับหน้าบ้าน อันนี้ไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
เพราะเวลาเราลงมันคือเป็นเรื่องของไหลออกหรือไหลลงมา
ค่ะ
ตรงกับประตูมันก็จะ
ไหลออกไป
ออกประตูไปเลย
อืมแล้วถ้าเกิดเป็นบันไดที่ออกที่อยู่ในบ้านนะคะอาจารย์แต่ว่าไปออกประตูที่อยู่ด้านข้างบ้านล่ะคะทำได้ไหมคะ
ก็ไม่ควร
ไม่ดีเหมือนกัน
เขาเขาก็ไม่นิยม
ค่ะเพราะเหตุผลเหมือนกันไหมคะอาจารย์
ครับเหตุผลเหมือนกัน
แต่ว่าแล้วความรุนแรงใครรุนแรงน้อยกว่ากันคะ
ถ้าประตูหน้าบ้านดีจะรุนแรงฝ่า
อืม
ประตูข้างบ้านรุนแรงน้อยลง
ค่ะแล้วถ้าเราจะแก้เราควรจะแก้ยังไงคะอาจารย์
ก็คือจากบันไดลงมา
ค่ะ
ห่างสักเมตรหนึ่ง
ค่ะ
หรือเมตรครึ่ง
ค่ะ
ก็ตั้งตู้ตัวหนึ่งสูงประมาณสักสักเมตรหนึ่ง
ค่ะ
ตั้งไว้หน้าบันได
ค่ะ
ก็ถือว่าก็ปกติแล้วก็ไม่ออกแล้ว
เอาตู้ตัวหนึ่งศูนย์สักหนึ่งเมตร
ครับ
ตั้งกันกระแสที่ลงจากบันไดลงมา
ครับใช่
ความกว้างก็คือควรที่จะกว้างเท่ากับบันไดของเรานะคะอย่างน้อย
เท่ากับบันได ครับ
ถูกไหมคะแล้วก็ห่างมาจากบันบันไดสักกี่เมตรดีคะอาจารย์
คือ คือห่างแบบเราจะเดินขึ้นไปสะดวก
เดินได้สะดวกค่ะ
เพราะงั้นก็ประมาณประมาณเมตรหนึ่ง
ค่ะ
หรือเมตรครึ่ง อย่างมากคือเมตรครึ่ง
ค่ะ
คือเมตรหนึ่งเนี่ยเราก็เดิน คือบันไดฟ้างเท่าไหร่
ค่ะ
เราก็ตั้งฟ้างเท่านั้น
อืมค่ะแล้วเราสามารถตั้งได้เลยไหมคะอาจารย์
คือดีที่สุดคือดูฤกษ์ของปฏิทินฮูลิน
ก็ก็ตั้งใช้ฤกษ์ในนั้นตั้งได้
ครับ ครับ
ใช้ฤกษ์สี่มหาเทพกับคู่มิตรดีไหมคะอาจารย์
ครับ สีมหาเทพก็ได้ คู่มิตรก็ได้
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ